เครื่ององค์ทุ่งเครื่องของพระราชาอืมโอ้ ข้าขายมั้ง ถ้าอ่อนหน่อยอืมอืมนะ นี่มันปู่ตาปู่คือปะคะอ้าวมาแล้วว่ะ ไปมาเลยไปฝั่งโค้งแม่น้ำโค้งไปสักการะบูชาไปบอกไปกล่าว ไปบอกไปกล่าวเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
อืมอีนักกองก่อน
จ้าปู่
ถามมาเพิ่งรับรู้เป็นไง คือบ่รับรู้หูจักแต่พอก็ทั้งไป
อืมครับผม
จ้า
เพียงแต่อยากให้ไปรับปากรับคำว่าถึงมาอีหรือว่าว่ากันนะไปแล้วเออ
อื ม
คือหอเจ้าแม่ท้องนางเนาะอืม
จ้า
ครับผม
อาอีนั่งหลับไปสักการะบูชาบอกว่าขั้นใดโชคได้รับจะไปรับต่อหนาอืม
ปู่
ของ พระแม่ท้องนางได้ไหมอนุญาตแค่อยากเบิ้งอยากเบิ้งงามงามมาค่ะ อยากเบิ้งก็คือให้โชคคือกัน อีร่างหลาได้ไปพุทธูป เพิ่นว่าหายว่าให้พ่อนี่แหละว่าหาย
อืม
บ่หาย หูแล้วไหมอืม
จ้า
รู้แล้วทำไมไม่มีตัวเลขพ่อมีแต่เลขหัวว่าค่ะ อีร่างหลาว่าคือมีเลขหัว ตาไม่มีงานตัว
<chuckles>
น้ำว่าบ่ท่านให้เขียนพ่อสิไปเว่าเอง
โอ
เออไป้ลง ไปลงเบิ่งแม่น้ำโขงเออเอากว้างใหญ่ไพศาลบันดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคลาภ เออท้าวเวสสุวรรณ ก็รับรู้รับฉากมั่ง
ครับผม
เอออีนั่งหลาลงไปเนาะ ป่าที่เขาว่าคือผ้าไปลงเบิ่งเมืองบาดาลอยู่นะ อีนั่งหนักหน่อยว่าคือจับหัวหมดลง เออคืออย่ามางองมาแง่งมางองมาแง่งอืมนะ อ่า ไปแล้วอืมถามว่าไปถูกต้องถูกต้อง อืม ว่าถูกต้องดังนั้นปูตาพาไปเนาะอืม
จ้า
โอ้ครับผม
อืมเพิ่นรับรู้แล้ว อีนั่งหลับไปบอกไปก้าว ว่าเออข้าได้โชคได้ราบได้โชคได้มาถึงมาร่ำถวายว่าค่ะ พระองค์ท่านก็เลยรับรู้รับทราบ อีร่างหลักกับมึงเจ้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง คือว่าว่าเก้าศูนย์บาทเป็นหยัง ว่าบ่ได้มึงจะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าว่าค่ะอืมอ๋ออืม
อืม ครับผม
รอบแรกอีร่างหลักไปขอเก้าศูนย์ใช่ไหมอืมนี่แหละพ่อให้เป็นคนบอกเก้าศูนย์เอง
ครับ
แต่รอบนี้อืมรอบนี้เป็นนะคือให้บอกคลิปกับอืมมีความหมายคือทำไมจะไม่มีความหมายให้อีร่างหลาไปปล่อยป่าไร้สิบเก้าตัว ให้เป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองพร้อม แล้วก็ให้เลื่อนให้ร้ายอืมได้แล้วบ่าอืมได้ตาตามมากว้าลืมได้ตามมากว้าสิบเก้า
ครับผม
อีร่างหลาก็เลยว่าเออขอประทานพ่อโชคลาภองค์ปู่พญานาคได้บ่สิบเก้าว่าสั่ง เพิ่นตอบว่าจังไรหูจักบ่ลืมบอกสอง
ตอบจั่งว่าจั่งใดล่ะปู่
สิบเก้าได้บ่บ่ได้
อืม
บ่ได้ว่าสั่ง
สิบเก้าบ่ได้
บ่ได้หน่อย
บ่ได้น้อย
บ่ได้น้อย <laughs>
อืม ได้หลายว่าสั่ง
จ้าปู่
เก้าศูนย์ได้พอ เก้าศูนย์เอาไว้ใช้พอ เอาไว้ร่างอืม
หือ เอาไว้ล่าง
อืม
ครับ สาธุ สาธุปู่
เงินเก่าแล้วพอ ดูข้างฝา
อยู่เทิงฟ้า
เนาะ
อ้าว
เขาจะ
เข้าใจอยู่ปู่ครับ
เออ
สาธุ
หนึ่งเก้าศูนย์
บ่ต้องสูง
แม่บอกเอื้องหนัก แม่บอกเอื้องกองก่อนถามเอื้องหนักหน่อยว่าเอื้องหนักว่าคือว่าอะไร
จ้า
ฟอนได้ร่างเดียวเอาเลยเอาเลยรู้แบบอืมรู้อืม ชวกหน้าชวกหลังชักหัวลงหันซะว่าว่าว่าอืม
อืม
เนาะ
จ้า
ครับ
เอออีนั่งหนักหน่อยกับมึงวันพ่ออีนั่งหนักหน่อยเฮือแต่เฮือแต่ เมื่อนั้นเดี๋ยวพ่อสิภาพฟอนค่ะค่ะ ไปวันที่สิบเจ็ดเนาะอืมวันที่สิบเจ็ดอีนั่งหลาว่าสิแจ้งตรงท่านเป็นยังถือว่าท่านอืม
ครับผม
วันที่สิบหกหวยออกเนาะ เริ่มฉลองแล้วนี่อืม พอฉลองตัวมันออกถึงแม่ แล้วก็ได้รับปากรับข้าวเนาะอ่าไปสั่งช่วยกัน เห็นกำลังเห็นขาร่าเนาะ เออกำลังศึกษาไปต่อยอดน้ำพึ่งเนาะวะอืมอ้าวดีคือกัน ได้ฮะไปมือหนึ่งเพิ่งรับรู้รับทราบแล้วเด้อเจ้าแม่ท้องนางรับรู้รับทราบพร้อมกับอืม
ครับผม
รำแม่น้ำโขงอืมขอองค์ปู่พญานาคนะลูกนะ
ครับผม
ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งพี่น้อง พี่น้องเดียวกันอืมฟังข่ายฟังขัวเขาว่าเนาะอืม
ครับ
ขามน้ำไหวไปหากันก็ได้เรื่องอื่นไหววะอืมไหวน้ำวะ
ครับ บ่กล้าไหว้ปู่
เป็นยังคือบอกกล้าไหว
แม่น้ำมันกว้างโพดครับ
ยกมือขึ้นจังคือแหว
ฮึ ยกจั่งใดปู่ โอ้
เออไหวมา
โอ้ ไหว้
ยืมบ่ทันเขา
ยิ้มบ่รู้ โอ้ คิดบ่ทันปู่
โอ
เออผ้ายืมไปไหวน้ำ
ครับ ครับโอ้ ครับผม
แม่บอกค่ะ
จ้าปู่
แม่นอยู่ครับปู่
ได้ไหวทุกคนได้หรือเปล่า
ได้ไหว้ครับ ได้ไหว้ คันแบบนั้นยิ้มก็ได้ไหว้อยู่
อ่านั่นเลยไหวช้าทุก
ครับผม
ได้ไหวบ่ค่ะ
ไหว้อยู่ครับ
จ้า
โอ้ลืมก็ลืมเนาะคือบ่ท่านอีพอ้ว่าค่ะ
<chuckles> โอ ปู่คือฉลาดคักแท้
เออพาไปไหวงาน คักแน่เนาะ
ครับผม <chuckles>
นี่จะอีนังนะค้าขายเลยว่าได้ไปนะโม
<chuckles>
ให้นอนฝันนอนน้ำกลางเว้นฝันว่าจังคือแบบพอว่าค่ะอืมอีร่างอีร่างมาค้าขาเลยอืมบ่ได้ไปน้ำมูพอว่าค่ะอืมข้าไปเฮ็ดฟันว่าค่ะไปเฮ็ดแขวมาเฮ็ดไปเฮ็ดมากไปโกนให้หมอฟังนอนรับเบิ้งดู
ครับผม
อีร่างก็ก่อน
จ้าปู่
นอนรับจังไรจังละมือหมอกระตือพ่อหมอเนาะเขากำลังเฮ็ดแขวเนาะเขากำลังเฮ็ดแขวให้อีร่างราชาอีร่างราชาละโกนขึ้นมาบ่า
อืม
หมอกระตือเพราะหมอว่ามันสิสวบเขาเนาะ
<chuckles>
กำลังเขียวแขวใช่แขวกะว่องเนาะผู้หายร้ายนะว่าไปใส่เจ้าของปลอมแขวกับว่ามึงให้เขาใช้แขวให้มันได้เลยอืมอีนางมาค้าขาเลยอืมฝันว่าค่ะอืมฝันว่าหมอถอนฟันออกเก้าทิพย์เลยมาค่ะ
เก้าสิบ เล่มโอ
อืมปัดโธ่ <laughs> ของที่
้ <chuckles>
โทรมาออกคักออกแน่
โอ้ฝันว่าหมอถอนฟันออก เก้าสิบ เล่มบ่ปู่
โอ้ ออกคักออกแน่
เอออีนางราชาคือมาฝันออกคักออกมา
ออกคักออกแน่ตั่วหนิปู่
<chuckles>
ป้านอนดูอาจารย์หมอหมอถอนฟันออกเก่าทิพย์เลยเพิ่นกระตื้นทางแล้วว้าวว่าใครหมอกระตื้นพ่อหมอมันนะว่าทำเก้าทิพย์เก้าทิพย์เลยบอกว่าค่ะอีนางเก้าทิพย์หมอว่าแขวผู้ใดว่าแขวไม่เก้าทิพย์เลยอืมหมอกะเลยว่ามันมันมันเก้าทิพย์เลยอีนางมันมันทิพย์เกิดว่าค่ะ
อืม
อืมแขวไม่ทิพย์เกิดมันว่ามันเก้าทิพย์ก็ตามฝันว่าเก้าทิพย์ว่าค่ะอืมอีนางราชามาฝันต่างๆฝันว่าเขาถอนแขวเก้าทิพย์แต่ว่าหมอเถียงว่าคือเกิดเอาอีกแล้วว่าเถียงกับหมอเลยว่า
ครับผม
อันนั้นเป็นความฝันอันนี้เป็นความจริงเนาะแม่ว่า
ครับ
โปรดวิจารณญาณอืมงวดนี้คือพ่อแม่มือแรกบ่พ่อแม่พอมือแรกถามมาคือร่วมพลังแล้ว
อืม
คือไปเที่ยวอีกบ่พอว่าค่ะ
นี่จ้าปู่
อีหยังอีก
อัน
ฉันจะจัด
จ้า
ป้าของพ่อแม่เริ่ม
ไฟ
เริ่มใช้แหวน
โอ้
โอ้ยฉันพ่อว่าเห็นเลยคักนะแม่ป้าเห็นแล้วว่าป้าโทษฉันได้ใจว่า
จ้า
ให้มันได้มามามา
จ้า
ได้ว่าเนาะไอ้นั่นก่อนก่อน
ได้ค่ากับข้าวหมดมื้อแล้วปู่มื้อนี้
ถามว่าคือเรื่องพลังไหม
จ้า
สามัคคีรวมพลัง
เอาจังคือเอาจังคือเอาจังไหนเนาะว่าบ่มีเงินจักบาทบ่เบิ่งก่อนเออให้ค่าที่นั่งมาค่าฝันเนาะ
ครับผม
จ้า
ถามว่าอยู่ในกลางไม่มีว่าพอเป็นก็เรื่องบ่มือบ่ได้หรอก
จ้าปู่ โอเค
บ่ได้หรอกบ่มืออืม
จ้า
นำบ่ได้มีปู่
เบิ่งก่อนอืมเดี๋ยวดูก่อนอืมอืมมือเอออีนั่งมาค่าขาอะไรอืมเรียวตัวเอาตึ๊บใครบอกฝันคือเนาะว่า
อืม <laughs> เออ
เท่า
วันถู
คือโป้เป๊ะให้อีนั่งมาค่าขาเลยค่าฝัน
โอ้ย
ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้น
หนึ่งเก้าสี่
ไปนะคือมาตรงกันงานล่ะร่างว่างเด้อร่างว่างคนฝันเนาะ
สาธุจ้ะปู่
มือแรงคือพ่อแม่มือแรงมือแรงมือแรง
มื้อแลงติปู่
แต่ตอนนี้มันบ่ออกจักเที่ย
มือแรงมือแรงอืม
เก้าสี่
ลืมเมื่อแล้วว่ะ
แม่นที่ปู่ให้ข้อย
หนึ่งเก้าสี่
เออ งานล่ะให้อีนางราชาขาแหวขาฝันได้เก้าสู
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสี่
อืม มาล่ะอาหารแรงนะ
ครับ
อืมอาหารแรงแล้วดื่มแล้วอืมเออเนาะท่านบ่เนาะว่าทางท่านท่านอยู่เรื่องอีนางกองกอยท่านอยู่เรื่อง
ครับ
จ้าปู่
ท่านท่านท่านไม่เป็นไรได้รู้แบบพ่อให้รางวัลสำหรับมือนี่บักเสียเอกเนาะ
จ้า
ครับปู่
บักเสียเอกผ้าไปคือโลกข้างขาวขาวมันเก่าอ่ะเอาขั้นของผู้อื่นถ้าเป็นอย่างบักเสียเอก
อันใดปู่
ไปมือแรกเปลี่ยนขั้นรถใหม่ค่ะ
อืม
ข้างหนึ่งเออคือแบบมันมีตะปูนเอาแก้คือเอาแก้คือ
เอาจั่งใดครับ
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถบ่ปู่
เอารถพอไป
คันใดปู่
เอาข้างขาว
โอ้ คันม้าขาวเนาะปู่เนาะ
มาข้างขาวว่ามันข้างแดงมันคือเปื้อน
ครับ
เอาข้างขาวไปปะอืมพอว่าพอข้างร่างไปร่างออกให้แล้วเริ่มบอกเชื่อเออมืออื่นแล้ว
ครับปู่ ครับ
มื้ออื่นบ่ปู่
มืออื่นเอาข้างหนึ่งไปร่างแล้ว
ครับ
มื้ออื่นเอาคันนี้ไปล้างออกเนาะปู่เนาะ
เออข้างหนึ่งหกแปดคืออืมหนึ่งหกแปดคืออย่างไรเอาข้างหนึ่งไปร่างออกแล้วเด้อ
ครับ
เก้าหลายเมาหลายบ่ร่างจักคือร่างออกคือหลักบานเนาะ
ครับ
อืมไปร่างต่อมือมันคือข้างบ่มั่งมือจะเรียกว่าคือเออข้างบ่ข้างกับเป็นมืออื่นเด้อ
ครับปู่
ครับ
ข้างขาวพอน่ะอืมเข้าใจเนาะ
ครับ
ครับ
ฮะมาผู้ใดสิเฮ็ดหนังบ่ มึงจะฉันน้ำบักผ้าเท่านั้นน่ะพ่อว่าจังอืมเออพากันไปเมื่อวานบ่เมื่อวานทั้งเมื่อยว่าจังอืมเมื่อยเงินไหวนะ ดื่มว่ามันเมื่อยนะเมื่อยว่า
<chuckles> ครับผม
<laughs>
คือเมื่อยหลายว่าจะท้องใครพอทุกสีหักไปงั้นนี่ไปงั้นร่มเข่าท้องมา
ปู่
หักเนี่ยเลย
ปู่ได้คือเก่า ได้เก้าอี้นั่งดีแท้ปู่
โอ้ว่าเบิ่งทางแล้วทอดทางนึงมือบึงบึ้บึงบึ้บึง
โอ้
ว่าคือดังกันค่ะ
อืม ยิ้มเดียวไป
งวดถึงมาเลยเอาเอาเอาเรือข้างหนึ่งอ่ะ
ครับผม เอาคันเก่านี่แม่นบ่ปู่
เอาขั้นเก้าสี่นี่เนาะปู่
เออเอาข้างหนึ่งละงวดถึงมาอืม งานถึงบ่ หก
อืม
หกจนได้
หกจนได้
เปียกหมดบ่บ่
เปียกเบิดบัดนี้
หก หกจนได้
ให้มันหกตอนแรกนะเด้อปู่
มาคือหวานเธอบักเผาหวานอืออือหรอ พอหวานหวานจังคืออืมรักได้พอ บักเผาหวานเอาจังคือเนาะตอนท้องฟูขึ้นมามาอืม
ครับผม
เออหวานจังคือต้องวิ่งเก้าวิ่งเก้าเนาะอืมรักเก้าไม่ไว้พอรูดเก้ารูดเก้าไม่เป่าว่าพอมึงบ่มึง ไม่เก้าสิพ่อ แม่เก้านั่นแหละอืมแม่เด้อแต่ระวังหกเปียกหมดเถอะว่า
นั่นบ่
อืม ไม่แค่นี้แหละอีนั่งกองกอง ไม่มีอะไรมากมายนะลูกนะหา
ครับ
หาอวยพรให้ลูกให้ร้านอืม
ปู่
บ้า
มื้อแลงมีโจรมาปล้นบ่ปู่
เอาไม่โจรอยู่ได้
จ้า
เด็กเด็กนะ
จ้า
จะหามันโป่งก่อนเด้อจะของเอาก่อนอืม
จ้า
โจรมันโจรหาร้อยงามได้ก็หาร้อยเนาะ
จ้า
งวดนี้มันถือเหลืออยู่เขาได้โจรเหนือ เรียกชิบเก่ามาโจรมา
จ้าปู่
หือ
เออโจรชิบเก่ากับมึงเนาะอืม เป็นจังทางเนาะโจรชิบเก่าเนาะ
ครับ
พระคือเหลือหงอกจ้ะ ปกติหาร้อย บ้านนี่เหลือชิบเก่า
โจร
โจรชิบเก่าช้ายาโจรชิบเก่า
ฉายาโจรสิบเก้านะครับเนาะ
ถามว่าอีนั่งกองกอถือไรท่านโกนบ่ไรท่าน
สาธุ
ไรท่านก็รู้ได้ได้ได้เนาะ
จ้าปู่
ครับ
เออเอาแค่นี้แหละอืมพ่อหอมปากหอมคอรับนอนได้นะมันขึ้น
ครับ
เนาะ ฮะ ให้ลูกหลานมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงสุขผือสุขคนรับหลับมือด้วยแล้วลูกเด้ออ่านอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดีอีนาง
ครับผม
อีนางราชาขาแรกจ้างแล้วนะจ้างไปฝัน
จ้าปู่
จ้างไปฝันขั้นว่าฝันเสียคือ เนาะ
ครับผมสาธุ
ครับ ส
โอเค
สาธุปู่
าธุ ๆ
อืม
ออกหกสองอีกแล้วแม่
หกสอง
ฮะ
ออกอีกแล้วหกสอง
ปูว่าหก
แอดยิมก็ได้ขึ้นหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับปู่เพิ่นก็ให้โชคให้หมานคือเก่าเนาะครับเนาะหลังจากที่มาจากแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายคือแม่ครูเพิ่นไปตอกย้ำเนาะครับเนาะปู่เพิ่นให้ไปตอกย้ำครับที่เพิ่นลั่นวาจาครับไปบนบานศาลกล่าวครับก็ขอภาวนาให้เลขออกเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะที่แม่ครูเพิ่นไปลั่นวาจาไว้ไปรอบแรกแม่ครูไปบนบานศาลกล่าวคือเก้าศูนย์ ครับผมแต่ว่า ปู่ก็บอกว่าให้ไปไหมครับไปไหมอ่าปู่ก็เลยบอกว่าครับปู่พญานาคเพิ่นให้ออกหนึ่งเก้า ครับหนึ่งเก้าครับผมกามาลุ้นกันเนาะครับเนาะครับแต่ว่าปู่ตาว่า อ่า เลขหนึ่งเก้าศูนย์เอาไว้บนฟ้าได้ครับเด้อหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่เอาไว้บนทั้งเอาไว้ทั้งฟ้าครับแต่ว่า เก้าศูนย์เอาไว้ข้างล่างปู่บอกกิมครับเอ่อหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่เอาไว้บนฟ้าครับเอาไว้ทั้งฟ้าครับแต่ว่าเก้าศูนย์เอาไว้ข้างล่างนะครับพี่น้องนี่ครับฟังดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่ตามี ครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆอ่าแรงๆนะครับเนาะแอดยิมก็ได้ขึ้นอ่า หอปู่ชีปะขาวปู่ตาครับไปขอตัวเด็ดตัวดีหรือว่าขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รอคอยอาหารเย็นเนาะครับเนาะอาหารเย็นนะครับเด้อปู่กะนี่นะครับ ให้ติปน้องนัชชาจ้างไปฝันมื้อแลงครับเลขเงินที่ปู่ หยิบมาจากหีบสมบัติปู่นะครับเนาะก็คือเก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าสี่นะครับเด้อเก้าหนึ่ง เก้าสี่ครับผมสำหรับเลขเงินจัดมื้อแลงนี่ด่วนๆเลยครับสำหรับพรุ่งนี้เนาะครับเนาะพรุ่งนี้ปู่ให้ไว้แล้วครับพรุ่งนี้นะครับเด้อเป็นเลขทะเบียนรถคันของปู่ปู่บอก มื้ออื่นเอารถคันของปู่ไปล่างให้มันออก เอาไปล่างให้มันออกเด้อครับเด้อครับมื้ออื่นจัดเลยครับตลอดเช้าไปครับกินได้เบิดมื้อปู่ว่าครับไปล่างเอาไปล่างเอาไปล่างมันออกครับ ครับสำหรับเลขอ่า วันที่สิบหกนะครับเนาะตัวเลขของวันที่สิบหกปูกันนี่ครับปูก็ให้หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ปูอยู่บอกว่ายิ้มหนึ่งเก้าศูนย์อยู่บนฟ้าเก้าศูนย์เอาไว้ข้างล่างครับผมพิจารณาดีๆครับเด้อน้องนักชาไปถ้ำเขียวน้ำมือนะครับถ้ำฟันครับน้องนักชาไปนอนหลับอยู่อ่า โรงหมอนะครับเนาะฝันว่าหมอถอนแขวสิบเก้าซีกเด้อครับเด้อหมอถอนออกแขวออกสิบเก้าซีกครับก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับก็ขอสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆกับตัวเลขของปูครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดหยังกะสมมาตรปรารถนาครับนอนหลับฝันดีเด้อครับเด้อมื้อแลงครับฝันให้ปูไปบอกอ่าโชคบอกลาภครับทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดยิมกะกราบขอสวัสดีครับ